บรรยากาศทำสัญญาสดๆครับพี่น้องเฮ็ดสัญญาสดๆอีกแล้วครับเมื่อไหรครับแม่นี่
เป็นเบิร์ดทั่วหนา ปีหกเจ็ดไหมลูก
ปีหกเจ็ด
โอ้
เราไปลงมาไหนไหม
พุทธินกี
คุณจินจี
หนองบัวลำพูดินกีคันคันบ่มาจ้างล่วงหนังสิก็บ่ได้หมอลำดี
มาได้เลยเนาะ
ค่ะ
เที่ยวเตรียมได้แม่
จ้างคันบ่จ้างข้ามปีก็บ่ได้
เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงคิวทองมากเลยค่ะ คุณแม่
จ้า
ไม่เซ็นสัญญาตัว
เส้นสัญญา
ค่ะ
ชิมปีหกเจ็ดปีนาปีนาอีบอดนนะครับ
จ้า
ผม
อีกบ่โดน
ได้มือได้เล่นมือได้ละแม่
ยี่หกของเงื้อ
บ้านบ้านกุดินจี
บ้านยี่หก
กุดินจี
วันที่ยี่สิบหก
ยี่ยี่สิบหกยังบอกยี่หกตุลา
ยี่สิบหกตุลา
ค่ะ
ค่ะ บุญกฐิน
บุญกฐินอีบอดนพี่น้องอีบอดนอยู่ไกลอยู่ไกลสามารถไปได้เนาะ
แมนบ้านบ้านกุดินกีตำบลกุดินกีอำเภอหน้ากลางจังหวัดอุดรโอ้จังหวัดหนองบัว
โอ้ย
จังหวัดหนองบัว
เพราะว่า
อุดร
โอ้อยู่อุดร เรา
บัว
ค่ะ เราก็ว่าเรามาไกลแล้วจากภูเรือมาไกลกว่าเราอีกค่ะพี่น้อง
สัญญาแม่ แม่ประทับใจอีหยังของวงสาวหน่อยครับ
ประทับใจครับ
แม่ก็ประทับใจเหนียวไปยังก็ได้ขี่รถจากอุดรนี่มาหอดดีก็มาจ้างสาวหน่อย
ผู้งามเล่นดีไหม
ผู้งามเด่นดี
อ่านี่แต่ผู้งามงาม
มีภูมิงาม
สวย
ผมพูดมาพระเอกนางเอกของสาวหน่อยแม่แพงนี่ขึ้นมาเปิด
ๆอย่ามาพด้
โอ ลงทุนกลับรถมาจาก
องค์อิงกับมา
อุ้งยิงกะมัก
ค่ะ
โอ้สุดยอดอุ้งยิงครับแม่กินข้าวกินน้ำกินน้ำมาหรอครับ
อันกะสีกินไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆกินมาแน่
โอ้หยิบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้ครับผมรับประกันว่าสาวหน่อยมวนครับมวนแน่พี่น้อง
แฟนคลับสาวน้อยเพชรบานแพงมาจากทั่วสารทิศนะคะ
ลงทุนมาจาก หนองบัวลำพูนี่ลง โอ้ลงทุนมาขี่รถมาเฮ็ดสัญญาเลย
จ้า
เฮ็ดสัญญาสดๆจากดุมโจทย์สนามแพงหลังเวที
แม่นรถตู้หลวงพ่อข้ามาก
โอ้ รถตู้หลวงพ่อพม่านะครับหลวงพ่อท่านท่านนั่งอยู่บนครับวันที่26ตุลาคมพี่น้อง
ต้องรีบมาเนาะพี่น้องถ้างั้นคิวบ่ว่างนะคะ
ไปไม่ใส่ล่ะอายในบ่อล่ะ ไอ้โน้ไหม
ยังเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ยังไม่ทัก
สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่แม่นธรรมดาเด้นี่หน้าเวทีก็เต็มหลังหานก็เต็มคนมาเบิ่งหมอลำเบิ่งหน้าเวทีบ่สะใจ
ค่ะ
มาเบิ่งหลังเวทีเลยหมอลำ
ดูดูหน้า ดูหน้าคุณยาย
หาที่ห้อยอันนี้ไว้จังเลยอ่ะ
เอาไว้เต้นอุงอิงไหม
ไม่มันจะเกะกะให้พี่เขาไหม่ล่ะเอาวางไว้นี่ไหม ไม่มันมันไม่สวยไง
ใจหมอลำ